กาญจนบุรี นายอำเภอนักปกครองป้ายแดง เดินทางรับตำแหน่ง สักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่ มีประชาชนไปรอมอบกระเช้าเพื่อแสดงความยินดีกันแน่น ผู้สื่อข่าวรายงานว่า นายสุเทพ วงศ์วัชรมงคล ปลัดอำเภอหัวหน้ากลุ่มงานบริหารงานปกครอง ที่ทำการอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ได้รับคำสั่งจากกระทรวงมหาดไทยที่ 689/2568 ลงวันที่ 3 มีนาคม 2568 ให้เดินทางไปปฏิบัติหน้าที่นายอำเภอพนมทวน ตามคำสั่งตั้งแต่วันที่ 10 มีนาคม 2568 และในวันนี้นายสุเทพ วงศ์วัชรมงคล ได้เดินทางไปกราบสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ตั้งแต่พระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระนเรศวร ตั้งอยู่บ้านทุ่งสมอ ก่อนเดินทางไปสักการะเจดีย์ที่ตั้งอยู่ในสวนอนุสรณ์ดอนเจดีย์ จากนั้นเดินทางไปยังศาลากราบสักการะพระรูปสามพระองค์ ประกอบด้วยสมเด็จพระนเรศวร พระเชษฐภคินี คือพระสุพรรณกัลยา ทรงมีพระอนุชา คือสมเด็จพระเอกาทศรถ องค์ขาว และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ภายในที่ว่าการอำเภอพนมทวน ก่อนขึ้นไปยังห้องทำงานสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในห้องทำงาน ก่อนเข้าปฏิบัติหน้าที่ในวันแรกตำแหน่งนายอำเภอพนมทวน โอกาสนี้ได้มีกลุ่มกำนัน ผู้ใหญ่บ้าน กลุ่มข้าราชการจากสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดกาญจนบุรี กลุ่มผู้สูงอายุ ญาติพี่น้อง และประชาชนทั่วไปจำนวนมาก ได้รอเพื่อมอบกระเช้าแสดงความยินดีกับนายสุเทพ วงศ์วัชรมงคล ที่ได้รับตำแหน่งนายอำเภอพนมทวนคนใหม่ ในโอกาสนี้ และนายอำเภอพนมทวนคนใหม่ ได้ขอบคุณและแจ้งว่าจะดูแลทุกข์สุขให้กับประชาชนอย่างเป็นกันเอง หากมีปัญหาใดแจ้งมาได้โดยไม่ต้องเกรงใจ อย่าคิดเป็นคนอื่นใด เพราะตนเองก็เป็นชาวจังหวัดกาญจนบุรีมาแต่กำเนิด และนายสุเทพ วงศ์วัชรมงคล สมรสกับนางอรทัย วงศ์วัชรมงคล หรือนายอำเภออ้อ รับราชการตำแหน่งนายอำเภอท่ามะกาเมื่อปี 2566 จนปัจจุบันเช่นกัน สำหรับประวัติย่อๆของนายสุเทพ วงศ์วัชรมงคล เกิดเมื่อวันที่ 11 ตุลาคม 2519 ศึกษานิติศาสตร์บัณฑิต รัฐศาสตร์มหาบัณฑิต จากมหาวิทยาลัยรามคำแหง และเข้ารับราชการเมื่อปี พ.ศ. 2547 ถึง 2551 เป็นปลัดอำเภอศรีสวัสดิ์ จังหวัดกาญจนบุรี เมื่อปี พ.ศ. 2551 ถึง 2558 เป็นปลัดอำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี ปี พ.ศ. 2558 ถึง 2562 เป็นปลัดอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี ปี พ.ศ. 2562 ถึง 2563 เป็นปลัดอำเภอเมืองกาญจนบุรี และปลัดอำเภอท่าม่วง จังหวัดกาญจนบุรี ปี 2563 ถึง 2565 เป็นจ่าจังหวัดกาญจนบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ปี 2565 ถึง 2566 เดินทางไปรับตำแหน่งปลัดอาวุโสอำเภอห้วยกระเจา จังหวัดกาญจนบุรี และปี พ.ศ. 2567 ถึงวันที่ 9 มีนาคม 2568 เป็นปลัดอาวุโสอำเภอพนมทวน จังหวัดกาญจนบุรี และในวันที่ 10 มีนาคม 2568 ได้รับคำสั่งจากกระทรวงมหาดไทยให้ดำรงตำแหน่งนายอำเภอพนมทวนอย่างเป็นทางการ ข่าว News24 กาญจนบุรี ชุติการ ไหลวาริน รายงาน